นิทานเรื่อง สิงโตกับเสือโคร่ง วันหนึ่ง ในช่วงฤดูแล้ง สิงโตและเสือโคร่งกำลังทะเลาะกันอยู่ที่หน้าหนองน้ำแห่งหนึ่ง พอทั้งคู่ต่างต้องการน้ำอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ในหนองน้ำนั้น สิงโตจึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าพบหนองน้ำนี้ก่อน ดังนั้นน้ำทั้งหมดต้องเป็นของข้า เสือโคร่งจึงตอบกลับไปว่า ที่จริงแล้วข้าต่างหาก ที่มาพบหนองน้ำนี้ก่อน ดังนั้น น้ำทั้งหมดต้องเป็นของข้า เมื่อตกลงกันไม่ได้ ทั้งสิงโตและเสือโคร่งก็เริ่มต่อสู้กันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ภายใต้แสงแดด ที่ร้อนระอุ พวกมันต่อสู้กันจนหมดแรง ในขณะนั้นเอง มีแร้งฝูงหนึ่ง บินวนเวียนอยู่เหนือหนองน้ำนั้น สิงโตจึงเอ่ยกับเสือโคร่งว่า ข้าว่าพวกเรา มาแบ่งน้ำกันกินดีกว่า ข้าไม่อยากสู้กับเจ้า จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายไป แล้วกลายเป็นอาหารของฝูงแร้งที่หิวโหยเหล่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประนีประนอมต่อกันเป็นหนทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด นิทานเรื่อง สุนัขสองตัว ชายคนหนึ่งเลี้ยงสุนัขไว้สองตัว ตัวหนึ่ง เลี้ยงไว้ล่าเนื้อ และถูกฝึกหัดให้เป็นสุนัขล่าเนื้อ ส่วนอีกตัวเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน และถูกฝึกหัดให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน เจ้าของรักสุนัขทั้งสองตัวเท่ากัน เวลาให้อาหารก็จะให้ปริมาณเท่าๆกันเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง สุนัขล่าเนื้อไม่พอใจ ที่ตนเองต้องออกไปล่าเนื้อ และทำงานหนัก ขณะที่สุนัขอีกตัว นอนเฝ้าบ้านทั้งวัน แต่กลับได้กินอาหารในปริมาณเท่าๆกัน สุนัขล่าเนื้อจึงกล่าวกับสุนัขเฝ้าบ้านว่า มันไม่ยุติธรรม เลยที่เจ้าได้อาหารเท่ากับข้า ในเมื่อ เจ้า ไม่ต้องทำอะไรเลย ได้แต่นอนอยู่กับบ้านเฉยๆ สุนัขเฝ้าบ้านจึงตอบกลับไปว่า เจ้าโทษข้าไม่ได้หรอก แต่เจ้าต้องโทษเจ้านาย ที่ไม่สอนให้ข้าล่าเนื้อแบบเจ้า แต่กลับสอนให้ข้า นอนกินแรงเจ้าอยู่นี่ไง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อนาคตของเด็กขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนของผู้ปกครอง นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกหมาป่าและสิงโต สุนัขจิ้งจอกและหมาป่าเป็นเพื่อนกัน ทั้งสองสัญญาว่า จะช่วยกันออกล่าเหยื่อ วันหนึ่ง พวกมันจับไก่ป่าได้ตัวหนึ่ง ด้วยเห็นแก่คำสัญญา หมาป่าจึงพูดขึ้นว่า ข้า จะให้ไก่ตัวนี้แก่เจ้า เพราะ เจ้าดูหิวโซเหลือเกิน สุนัขจิ้งจอกจึงตอบกลับไปว่า เจ้ากินไก่ตัวนี้เถิด ข้าไปหาตัวใหม่ได้ ขณะนั้นมีสิงโตเดินตรงมาที่สุนัขจิ้งจอกและหมาป่า สุนัขจิ้งจอกกลัว จะถูกทำร้ายจึงรีบพูดขึ้นว่า โชคดีจังที่เจอท่าน ข้ามีไก่ป่าตัวใหญ่ให้ท่าน สิงโตจึงเดินตรงไปคาบไก่ แล้วสุนัขจิ้งจอกก็พูดขึ้นว่า ไก่ป่าตัวนี้ คงบรรเทาความหิวของท่านไม่ได้ แต่หมาป่าตัวนั้น จะทำให้ท่านอิ่มท้องไปหลายวันเลยละ เมื่อสิงโตได้ยินสุนัขจิ้งจอกพูดเช่นนั้น มันก็ตรงเข้าขย่ำสุนัขจิ้งจอกทันที จากนั้น มันก็โยนไก่ป่ากลับคืนไปให้หมาป่าแล้วพูดว่า บางทีเพื่อนของเจ้า อาจไม่ได้จริงใจ กับเจ้าเสมอไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีคำว่ามิตรแท้ ในหมู่คนพาล